ครับสวัสดีครับพี่พันธ์
เอ้ยเสียงพี่กระตุกไหม
อะไรนะพี่
เสียงพี่กระตุกปะ
พี่ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันอ่ะผมชินแล้วพี่ เป็นเรื่องปกติอ่ะเวลาผมมาคุยกับพี่แล้วเสียงพี่จะเป็นอย่างเงี้ยพี่ฟังนะเสียงพี่จะเป็นเงี้ย เสียงพี่จะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ฟังผมรู้เรื่องไหมเนี่ยเสียงพี่เป็นอย่างนี้เลย เออ <laughs> ไหนพี่ลองพูดสิ พี่อ้าวเซตมาอยู่เหรอ พี่อยู่ไหนอ่ะทำไมเสียงพี่อย่างนั้นเน็ตเปล่าเป็นที่เน็ตนะ
ฮัลโหลฮัลโหลหายยัง
ดีขึ้นพี่ดีขึ้น
โอเครับแป๊บนึง ทำให้มันหายก่อน
มันเป็นที่เน็ตเปล่าพี่
มันที่มันกิบปะอะมันเป็นแค่ประเทศเดียวประเทศหายยัง
มันเป็นเหรอผมเป็นที่ไมค์เหรอ
นี่หายยัง
ไหนพี่พูดใหม่
หายยัง
มันก็ยังเป็นอยู่อะพี่เวลาพี่เราพูดยาวๆอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะ
พี่ใช้ไมค์อะไรอะ
หายยัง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 
อุ้ยอันนี้ดีขึ้นอันนี้เสียงแบบพี่แบบ
มัน มันมันไม่ได้เป็นที่ใหม่เว้ยมันอ่ะพี่แบบลองเข้าประเทศอื่นอะเข้าวอตเข้านู่นเข้านี่มันไม่เป็นเลยเออมันเป็นแค่แฟมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นเหรอ หรอพี่ใช้ไมค์อะไร
พี่ใช้ไอ้นี่ของไอ้นี่อะเทเลเซอร์
โอ
แต่ว่ามันเป็นแบบขอ้งเป็นนะ
ยพี่ต้องเปลี่ยนแล้ว พี่ใช้ไมค์เนี่ยไมค์นี้ดีกว่าผม
ไม่ ก่อนที่เอลไอเปลี่ยนอะพี่ก็ลองแม่งทุกอันนั่นแหละยันแบบบุยโตเยติมันเป็นที่ประเทศนี้ไงมันไม่รู้เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่ อ๋อไม่หมายถึงได้แบบถ้าหายแล้วอ่ะพี่ไปใช้ไมค์ชัวร์พี่ตัวเดียวจบเลยพี่
พี่เท่าไหร่นะ
ชัวร์ชัวร์พี่คือจบเลย ลุงก็น่าจะใช้นะชัวร์
อ๋อ
ตัวเดียวคือจบเลยพี่ทำได้ทุกอย่างด้วยมันมีมิกเซอร์ด้วยพร้อมเลย
มีเหล้าด้วยไหม
อุ้ยมีพี่น้ำแข็งพร้อมเลยพี่อย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
แหมคนเลิกหิวเลย
เรา
<laughs>
เรามาชนกันสักไฟไหม
ว่างๆพี่ว่าง
แบบเมียไม่ตีแบบเมียไม่ตีกันอ่าโอเคเดี๋ยวกูแบบว่าจะยอมแบบว่าบวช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 ให้วันหนึ่ง
ๆเออเออ บวชอะไร
เอาแบบว่าไม่ทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยกไง
เออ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 พี่ห้ามทำอะไรผมนะพี่แบบมาจุ๊บจุ๊บปงจุ๊บป่าอย่างเงี้ยไม่เอานะพี่
เมาไม่นับไอ้เหี้ยไม่กล้ารับปาก
<laughs>
เหี้ยกูเลือนด้วยไม่ใช่มึงถามพี่ตูนเลยถามพี่อาร์ตถามพี่ดิวด้วยไอ้เหี้ยกูแบบเลือนแบบไอ้จุ๊บปากอะไรแบบเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เมาแล้วชอบเป็นเกย์
เมาแล้วชอบเป็นเกย์เหรอพี่ชอบเปลี่ยนเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่กูไม่สอยกูไม่ซอยน้องไม่ต้องโอ้โห
<laughs>
เปลี่ยนเป็นไมค์ภิรมย์พรแทนก็ได้พี่
ไอ้เหี้ย ถือกันจริงจัง เขารับรถกันยังวะ
เอ้ยอะไรนะพี่ยางสามทุ่มพี่ผมไปถามมาเนี่ยผมก็อยากจะลองขับอยู่ สามทุ่มสามทุ่ม
เออไหนแม็กจบไปเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
แม็กก็เลยน่ะจบเท่าไหร่
แม็กลาเรนจบไปแค่50เอง
เออนั่นแหละพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาให้ไป
เออใช่ไงรู้ไงก็ลุงบอกว่าพี่ไม่เอาไงพี่ปล่อยให้ไง
เออ
แล้วคนอื่นเงินมันหมดกันหมดแล้วอ่ะ ไอ 831 ล้านเหรอพี่
พะ
โดนเหลี่ยมมาตีอะอาตีหลอกอะ
ผม
คันสุดท้ายครับไอแปด สู้กันใหญ่เลย <laughs> แต่เอา
ไม่จริงๆถ้าได้พี่เอานะแต่ว่าพี่ limit ไว้แค่นั้นอะ
แล้ว
พี่ว่ามันเวอร์ไป
ถ้าเกิดพี่ได้ไอแปดไปอ่ะแล้วแลมโบมาพี่แบบเจ็บไหมแบบรู้สึกแบบ
ไม่เจ็บ
เหรอ
ก็ได้อีก
ก็ได้อีกเหรอ
เออไม่ใช่ซีเรียสใช่
แล้วโอ้แล้วมันเราจะไม่รู้สึกว่าแบบเสียดายเหรอแบบ trade กันแบบไอเขาเรียกอะไรอ่ะบิดกันขนาดนั้นอ่ะ
ไม่พี่เคยมี
โคตรแพงอ่ะ
feel แบบว่าชอบคันเนี้ยแต่พอมันเกินงบไปก็แบบปล่อยอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ พี่ดันไป130 มั้งแต่ว่าเขาดันมา131ต่อพี่ก็เลยปล่อยใช่ไหม
สุดท้ายไม่ได้ ใช่ใช่พี่มี limit อยู่ก็มี limit อยู่อะแบบแค่130มันก็เวอร์แล้วไง
เออ ใช่เวอร์เวอร์เวอร์มากอ่ะเมื่อก่อน70ก็ถือว่าเวอร์นะ
โอ้ยเฮีย ถ้ามึงมาทันยุคแรกๆอะโอ้โหไอ้เฮีย50-60นี่ก็แบบอลังการแล้วนะเว้ยมึงรู้ปะ
ใช่หรอแบบ50-60คนก็เริ่มหยุดแบบไม่กล้าแบบไม่กล้าบิดแล้วใช่ไหม
เออ มันหยุดตั้งแต่ 50แล้วไอ้เฮีย
หรอพอ50ปุ๊บหยุดเงียบเลยนะทั้งเวที
เออ เออ มึงมายุคมึงอะไรที่แบบว่าแตะร้อยอะมันก็เวอร์อยู่
เออยุคผมก็มาตอนยุคผมก็70แล้วอ่ะ
ไม่แต่ว่าเมื่อก่อนมันหาเงินยากกว่านี้ไง
อ่าใช่ใช่อันนี้ก็มีส่วนพี่
วันหนึ่งวันหนึ่งแบบ250,000 300,000
แต่จริงๆถามว่าต่างไหมก็ไม่ต่างนะผมว่ามันเงินมันเฟ้อมันก็ออกเอาออกเยอะอะด้วยมูลค่าการประมูลที่มันสูงขึ้นไง
วิธีทำงานไง
อืมใช่พี่
คือเมื่อก่อนอะทำแบบแทบตายไม่ว่าจะงานอะไรก็ช่างอะ300,000นี่ก็อลังการแล้ว
เยอะเลยใช่ไหมฟาร์มอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้วันละล้านอะไอ้เฮียพวกไอ้เฮียยาทำอะมึงดูมันจะรวย
มันไปตกปลาพี่โคตรรวยอ่ะ
ไม่รู้แม่งเหมือนกัน
ไอ้พวกตกปลารวยครับผม
ถ้าไวเวแตกก็ไม่รวยไง
อ่าอันนั้นอ่าใช่ใช่
มันเหมือนวัดดวงด้วยถ้าไวเวได้เยอะก็รวย
มันเป็นงานเหมือนวัดดวงอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ งัดบ้านก็รวยแต่ว่า มันขายยากอะ
งานบ้านเอาอะไรมาขายอ่ะพวก CPU อะไรเงี้ยเหรออ๋อ
มันมันมัน มันเพชรฟ้าไง เพชรฟ้าเพชรฟ้า มันรวยแบบมโนอ่ะก็จะความหมายป่ะ
อ่ามันเหมือนรวย
แต่ว่ามันรวยจริงถ้าขายได้อะเออขายได้รวยจริงแต่มัน
รวยเป็นพวกของเตรียมอาวุธมากกว่าปะ
เออแต่ว่าคนมันก็เริ่มมีเยอะแล้วไง
ใช่ใช่พี่
มันรวยเป็นช่วงๆอ่ะแล้วก็ทำเก็บ
แต่ว่าเดี๋ยวของมันจะขึ้นอีกผมว่าประมาณเดือนหน้าน่าจะขึ้นอีก
อ๋อ
คนมันเริ่มเงินหมดแล้วเนี่ยช่วงเนี้ย ผมว่านานเดี๋ยวของมันขึ้น
ขึ้นก็เท่านั้นอะ พี่ได้สามคันเนี่ยที่นั่น
ได้มาสามคันพี่ได้สามคันเหรอพี่ได้อะไรมาบ้างอ่ะได้แลมโบ
คนในเสกแลโบปกติอะ
อ๋อปกติพี่ก็ได้ไปเหรอ
ใช่ใช่
ใครอ่ะใครประมูลไปอะไอสายสืบปะ
ไอ สายสืบใช่ใช่
ไอสายสืบอยู่แก๊งพี่เหรอ
ไม่ใช่
เอ้าแต่อ๋อมันเป็นคนในเครือพี่เหรอ
ไม่คนรู้จักกันก็บอกว่ามันคอไปก่อนแล้วถ้าเท่าไหร่ก็เดี๋ยวพี่เอา
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่
แต่มันรวยนะไอ้สายสืบอะมันมีเงินมาทุกรอบเลยผมเห็นอะ
มันประชาชนมันเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นไงถ้าเขามีเวลาเล่นก็มาอยู่กับพี่แหละแต่เขาไม่ค่อยมีเวลา
แต่ อ่า
คุณครับคุณ
แต่ผมว่าโมเดลมันดีอะผมว่าบูคติน่าจะดีอ่ะ
ครับลองขึ้นรถให้หน่อยได้ไหมครับ
ผมว่าผมดูมันเหมือนแท็กเลยอ่ะผมว่าโมเดลนี้มันโมเดลดีเลย
ถ้าเหมือนแท็กมันก็ไม่ได้ไม่ไอเลี้ยวไม่รู้ว่าแก๊งพี่มันไม่เหมือนกับ JK อ่ะคือแบบถ้าแบบว่าแก๊งพี่มันด้วยบ้านด้วยวิธีการลากที่น้องๆมันชินอ่ะมัน ตันตันเลี้ยวดีๆมันไม่ได้ช่วยมากอ่ะนึกออกไหม
อืมแล้วเรา KR เดียวเหรอ
คือ ขอสไตล์แบบไม่ KR มันก็เลี้ยวนั่นแหละแต่คือไม่ต้องแบบเลี้ยวแบบ
ไม่ต้องเวอร์ใช่ไหมอ่า
สไตล์ AJK กับ ASAP มันไม่เหมือนกันนะเออ
ใช่ใช่ JAK เขาเล่นซอยเยอะใช่
JK จะเน้นแบบเลี้ยวเวอร์ เออแต่ของพี่คือแบบเลี้ยวแบบสะบัดสะบัดสองสามทีถ้าหลุดก็ไปเลย
ก็ สไตล์แบบยิงยาวๆแล้วก็เลี้ยวทีนึงใช่ป่ะ
เออเลี้ยวเออแบบตรงตรงตรงเลี้ยวแล้วก็ตรงตรงเลี้ยวตรงตรงตรงเลี้ยวอย่างเงี้ยใช้ความเร็วมันจับ
อ่า
GPS ยากกว่านะ
อ่าใช่แล้วตำรวจใน มันจะแพ้แบบพวกที่แบบขับตามแบบอัดอัดสุดอะแต่พอตำรวจอัดสุดแล้วเจอระหักเลี้ยวแบบกระทันหันมันจะเสียหลักเลย
อ่าใช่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 
ตำรวจมันจะเสียไงรถมันอะ
มันด้วย position บ้านด้วยไงบ้านของเองของบ้านเองมันเลี้ยวเยอะดิ
ใครขับเนี่ยแล้วพี่ได้มาก็ให้น้องๆขับเหรอ มันมีทรงเลยอะปกติอะ เฮ้ยแต่ว่า
ใช่ไม่ไม่บะไม่ส่วนมากแกงพี่ไม่ขับประมูลรถอะส่วนมากเป็นเงินสดตัวหมดเลย
อ๋อ โหรวยรวยทั้งแก๊งอะ
เงินแก๊งไม่ค่อยเท่าไหร่ มันส่วนมากเงินสดตัวหมดเลย
ขนาดขนาดขนาดลูกแก๊งรวยขนาดนี้ระดับหัวขนาดไหนเนี่ย
โอ้โหจนไงเฮีย
<laughs>
เงินที่มีให้หญิงไปหมดแล้ว
เฮ้ยแต่ LGR ได้ BM ไปถูกอยู่ไอ้คันแรกไอ้พวกสี่ประตูว่า
ขายรถครับคันนี้1 ล้านบาท
ได้แค่ไป40 เอง อ๋อดีพี่
อ้าว
นะครับ
เออนึกว่าตายไปแล้ว
ตายเฮียยังอยู่
โอ้โห
อ๋อโอเคเห็น MV มันออกมาเยอะไงนึกว่าตายห่าไปแล้ว
<laughs> ได้ M3 กับ M5 ไปอ่ะ
ไอM3อ่ะมันเป็นรถที่เคยมีในประเทศอยู่แล้วนะแก๊งพี่เคยมี
โลครับพี่ครับเบิกรถให้หน่อยครับพี่ไม่มีรถกลับบ้านครับพี่พี่มิตรเบิกรถให้หน่อยพี่มิตรไม่มี
ใช่เหรอแล้วมันหายแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
พี่ไม่มีรถนะพี่มีรถคันเดียวรถคันเดียวเลย
รถกลับบ้านครับพี่มิตร เชอริฟไม่มีรถผมไม่มีรถกลับบ้านครับ
นี่ไงรถพี่ไง
นี่เลย อันนี้ไง
นี่ครับผมครับพี่
แล้ว M3 มันเป็นเคยเป็นของใครมาก่อนนะพี่
มันเคยเป็นของพี่มาก่อน
แล้วมันนายกดึงคืนเหรอ
ตอน นี้ในประเทศก็มีอยู่นะ
เอ้าเหรอ
M3 รถสีขาวๆที่ซื้อให้คนนั้นปะ
ผมมาเคยเห็นอยู่แต่ว่ามันคนละซีรีส์เปล่าที่มันมาใหม่อ่ะเมื่อวานอ่ะ
คนนั้นพ่อไอ้เหี้ย จะที่ตะเพียเลย
มันคนละรุ่นหรือเปล่าคนละแบบคนละซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เออคนละซีรีส์ใช่แต่โมเดลเดียวกันมันก็คล้ายๆกันแหละ
อ่า เนาะผมก็คล้ายๆกันแหละ
ใช่
M4 ได้ข่าวว่าพี่ขายให้ไอบอลไปเป็น100 M นี่ใช่ปะ
หนูส่งสปอตไลท์ให้
ใช่ใช่
สวัสดีครับลุงมีด
ยี่ห้า
สวัสดีฮะลุง
สวัสดีครับ
ลุงครับ ทำอะไรอยู่น่ะ
เดี๋ยวนี้ รู้งานนะพี่นะ
อะไรอ่ะมึงก็ไปคุยสิไอ้เฮีย
รู้งาน อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าผมก็วิ่งตามพี่อ่ะพี่วิ่งหนีอ่ะผมไม่กลัวหรอกผมกลัวผมกลัวคนหมดในแก๊งอ่ะผมกลัวหมดตอนเนี้ยผมไม่ไว้ใจใครงั้นแหละ ขนาดไอ้ไนท์ไม่นั่งไอ้ไนท์ไม่นั่งขายผมเลยไม่รู้
อะไรอ่ะไม่เกี่ยวกับกู มีพวกต่อนะดูดิ
มันมีนี่ไงมันจะมีไอ้พวกที่แบบจ้องอ่ะเออแบบไม่ฟาร์มอ่ะพวกไม่ฟาร์มแบบพวกเดินไปเดินไปมาเนี่ยมันแชะเดียวเลย
เออมีจ้องอยู่พวก เออไม่ฟาร์มอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ถือโทรศัพท์นะบอกไว้ก่อน
<laughs> พี่โอไม่โคตรไหวไอ้เหี้ย
<laughs> ใครอยู่ก็อยู่เฮ้ยเฮียคนเขาไป1.0หมดแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออที่นี่ไม่มีคนแล้วมั้งเนี่ย airdrop
ผมน่าจะไปไม่ได้
ทำไมวะ
เพราะผมไม่ได้อยู่ยาวไงพี่
อ๋อ